สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL บรรยากาศยามเช้าที่ หลังโรงพยาบาลรามาธิบดี วิ่งแข่งกับรถไฟครับผม ขบวนไหนนอมาจากไหนเอ่ย เลี้ยวแล้วครับผม ผมเลี้ยวนะไม่ใช่รถไฟเลี้ยว โอ้บรรยากาศยามเช้าครับผม แสงตะเวนจ้า บรรยากาศ ก็ ขมุกขมัว ขมุกขมัว ใช้คำศัพท์ได้ถูกต้องมากครับผม บรรยากาศยามเช้าครับผม 6:40 น.ครับผม อยู่ถนนศรีอยุธยา โอ้การจราจรกำลังหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับเลยครับผม เอาเรื่อง วันจันทร์ครับเช้าวันจันทร์วันนี้เช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์นี่ครับ วันจันทร์ของกรุงเทพก็จะเป็นแบบเนี้ย การจราจรหนาแน่นผิดปกติ ทำทางด้วยโอ้ย ชีวิต ของแต่ละวันครับผมเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้กดโลมิเตอร์นะครับผม ชีวิตของแต่ละวันของ โชเฟอร์แท็กซี่สายลุย นี่มาส่ง ลูกค้าประจำนะครับผม จากดอนเมืองโรงพยาบาลรามา ส่งอาจารย์หมอครับผม วันนี้บ่าย 3:30มารับเขาครับผม โอ้ฝุ่นจากการทำถนนครับผม ลอกพื้นผิวการจราจร แสงตะเวนจ้า ชีวิตของแต่ละวัน ก็ต้องดิ้นรนกันไปครับผมตามชนชั้นอาชีพ ใครมีอาชีพอะไรก็ไปทำอันนั้นครับผม ทำอาชีพที่สุจริต หาเงินอย่างสุจริต นี่ครับ ถึงจะอยู่มีความสุขครับผม ได้น้อยกินน้อย ได้เยอะกินเยอะ ไปตามอัตภาพของแต่ละบุคคลไปครับผม อาชีพผมก็แท็กซี่ครับผม แท็กซี่ ขับมา 14 ปีแล้วกับการขับแท็กซี่ ถามว่ารวยยัง ยัง นี่คันที่สองแล้วครับผม คันแรกประสบการณ์ชีวิตครับผม ออกรถมือสองมา คันแรกประสบการณ์ชีวิตเลยครับผม ออกรถมือสองมา ขับไปซ่อมไป คันที่สองออกมา กำลังเดินไปด้วยสวย ต้องกลับมาสะดุดเพราะ <laughs> ลองคิดดูดิครับเพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะโควิด <laughs> ไม่ว่ากันครับผม ผ่านมาแล้วมีชีวิตอยู่ได้ทำมาหากินต่อก็บุญหัวแล้วครับผม นี่อยู่ถนนราชปรารภ มุ่งหน้า สามเหลี่ยมดินแดง เลี้ยวขวา ออกใต้ด่วนดินแดงเลี้ยวซ้ายเป็นถนนวิภาวดีครับผม การจราจรหนึบหนับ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  ท้ายคลิปนะครับผมฝากไว้ด้วยครับกับการบริการแท็กซี่สายลุยครับผมแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับ ปีใหม่นี้นะครับผมปีใหม่นี้ <coughs> ผู้ใช้แรงงานทุกๆท่านนะครับผม ใครที่จะใช้บริการแท็กซี่สายลุยกับต่างจังหวัดนะครับผม ติดต่อมาได้นะครับผม ติดต่อมาได้เลย รถสะอาดนั่งสบายปลอดภัยทุกเส้นทางคนขับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับผมผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับผม ติดต่อมาเลยครับผม 3-4 คนนั่งได้ครับสะดวกสบายครับไม่ต้องไป หารถต่อรถอะไรวุ่นวายครับผม รับจากที่ส่งถึงที่ หมายอย่างปลอดภัยครับผม คลิปนี้ก็ คุยเยอะหน่อยครับผม <laughs> ติดต่อมาได้ครับที่ 0926143880 แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ สวัสดีครับ